สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เราไปเที่ยวเมืองเจอโรมในรัฐแอริโซนานะคะ เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ในช่วงนั้นนะคะก็เป็นบรรยากาศที่หนาวเย็นนะคะ เราไปประมาณวันที่ 26 ธันวานะคะ ก็หลังวันคริสต์มาสวันหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงนั้นก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ทั้งโรงแรมเกสต์เฮาส์อะไรพวกนี้นะคะ เต็มหมดเลยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศแต่เราไม่ได้พักที่นั่นนะคะ เราก็ออกจากที่นั่นเราก็ไปเที่ยวที่อื่นต่อนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราจะไปแวะถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ไปชมบรรยากาศนะคะ ชมเมืองนะคะ มันจะเป็นเมืองเก่านะคะ ทุกคนที่อยู่บนเขาแบล็คฮิลล์นะคะ เมืองเจอโรมนะคะเป็นเมืองในรัฐแอริโซนานะคะ มีพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่นะคะ แล้วก็มีประวัติศาสตร์เก่าแก่เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีเหมืองทองแดงนะคะ ในช่วงที่มีการขุดเหมืองทองแดงนะคะ เจอโรมนะคะได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่ชั่วร้ายที่สุดในภาคตะวันตกนะคะ เจอโรมเกิดมาจากค่ายขุดทองแดงที่ค่อยๆ เติบโตจากชุมชน ตั้งแต่ตอนที่กางเต็นท์นะคะจนกลายเป็นชุมชนที่คึกคักนะคะ มีผู้คนมากมายแวะเวียนเข้ามาในเหมืองแห่งทองแดงแห่งนี้นะคะ ในช่วงปลายทศวรรษ 1,800 นะคะ แหล่งแร่ทองแดงที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ได้ดึงดูดนักขุดแร่ให้มายังพื้นที่นี้นะคะ ในแอริโซนาตอนกลางนะคะ และก็เมืองก็ค่อยๆ เจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ บนเนินเขาแล้วก็จนถึงจุดสูงสุดของการทำเหมืองค่ะ ในช่วงทศวรรษ 1920 เมืองเจอโรมนะคะ ได้กลายเป็นหนึ่งในเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแอริโซนานะคะ เมื่อเหมืองปิดตัวลงนะคะในช่วงทศวรรษ 1950 นะคะ เมืองนี้ก็แทบจะถูกทิ้งร้างนะคะ หากไม่มีศิลปินที่ช่วยรักษาเมืองนี้ไว้นะคะ เมืองเจอโรมก็คงจะเป็นเมืองร้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะ และในปัจจุบันนะคะ ผู้เยี่ยมชมสามารถเดินดูแกลเลอรี่ศิลปะที่เคยเป็นซ่องโสเภณีนะคะ และก็พบปะสังสรรค์ในร้านอาหารที่เคยเป็นโรงฝิ่นนะคะ แล้วก็ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ในร้านเหล้าที่เก่าแก่ที่สุดแห่งรัฐนี้ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะคะของเมืองเจอโรมนะคะ เมืองเก่าแก่แห่งรัฐแอริโซนานะคะนำมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศไปด้วย แล้วก็ฟังเรื่องราวข้อมูลนิดหน่อยไปด้วยนะคะ ทุกคนก็เพลินๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะในเมืองเจอโรมนะคะ ในรัฐแอริโซนานะคะ มาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ